ตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยวบ้านเพื่อน love เพื่อนรัก อยู่ที่ละแมซิตี้ <laughs> อยู่ประเทศละแม ตอนนี้เรากำลังจะออกไปงาน งานอะไรวะ มึงมันคืองานอะไรนะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปนะคะ ที่งานเป็นแบบ festival มีของกินขายนู่นนี่นั่นที่ปากน้ำหลังสวน ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไร แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บ้านเซเลบท่านหนึ่ง บ้านเซเลบมาแล้วจ้า แล้วอันนี้จัดครั้งแรกหรือว่าจัดมาหลายครั้งแล้ว
บอกไม่ถูกค่ะ
มันเคย
ไม่ทราบ
ไม่ไอสัตว์มึงก็พูดสิว่ามันเคยจัดหรือไม่เคย
มันเคยจัดหรือเปล่ามันอันเนี้ยอัน
เอออันเนี้ยคือคนละแมที่ถูกต้องนะคะทุกคน
ละแม่ปากน้ำหลังสวนนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ไปเที่ยว
อืม อ๋อ
โอเคไหมคะ
โอเคนะทุกคน <laughs> อย่าหวังเอาเอ่อสาระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่งานมีอะไรน่ากินบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะ อยู่ที่ เอ่ออะไรนะ
ปากน้ำหลังสวน
เออ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ feel เหมือนเหมือนงานวัดเนาะ
คล้าย
เออ เหมือนงานวัด
ๆถ่ายรูปกับป้ายปะ
ไม่ไทย
หลังสวนไง
นู่นนู่นนู่นดู คือทุกอย่างที่แบบอยู่ตามงานวัดอะเออ ก็เป็น feel อย่างนั้น แต่ว่าจะอันนี้ก็จะบรรยากาศดีหน่อยเพราะว่าจัดริมทะเล เราก็จะไปหาอะไรกินเล่นๆ ก็คือยำหอยนางรม มึงอยากได้ลำไยเยอะๆเขาให้สองลูกเอง
อุ้ยเฮียขี้งกมากเลยงกมากเลยอ่ะ
เยี่ยหวานตอนขา
วันแต่งขายแล้ว
มึงทำไมน้ำลำไยที่ที่ละแมเขาแบบว่า
มันปังเนี่ย
ปังอ่ะ คือแบบใครขาดความหวานขาดน้ำตาลก็มันต้องกินเนาะ
Smiley, smiley, little boy, jumping puppy.
ตอนนี้เราอยู่ทองหล่อนะคะ เออ เป็นเหมือนอเวนิว เหมือนอเวนิวก็จะมีร้านอาหารร้านต่างๆ ร้านทำเล็บ มีร้านนี้ก็มานั่งชิลแล้วก็มีอเมซอนด้วยนะคะ อืมอ๋อก็ก็ชิลดีนะเนี่ย
อืม
ที่นี่มาบ่อยไหมคะ
มาไม่บ่อยค่ะ แต่มาที
เออ
ๆได้ไหมคะ
เมื่อตะกี้เราก็สั่งไปเราเราสั่งต้มตีนไปเนาะ
ต้มตีนกับเบียร์ฉ่ำๆต้มตีนไก่กับเบียร์ฉ่ำๆ
เออ
อะไรปะ
เปรี้ยว มาแล้วนี่ วันนี้เรามากินในนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์ก็คือชามละหกสิบเก้าบาท ก็จะได้เส้นแบบนี้ ก็คือวิธีสั่งนะคะ เรามาถึงใช่ไหมก็ชำระเงินที่แคชเชียร์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาจะถามเราว่าเราเส้นอะไรเสร็จแล้วเราก็ไปสามารถไปตักได้เลย ทุกคนมันมันคุ้มมากๆเลยเพราะปกติอะที่กรุงเทพจะแบบห้าสิบบาทก็คือชามหนึ่งแล้ว แต่อันเนี้ยเราสามารถตักได้เลยนี่มาดูชามนี้ ก็จะมีเส้นให้เลือกเยอะมาก มีหมี่หยกมีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีพวกไก่เนาะส่วนต่างๆ ข้อไก่ ตีนไก่ ส่วนน่อง แล้วก็มีส่วนปีก ส่วนสะโพกด้วยก็คือแล้วแต่เราจะตักเท่าไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยนะ
ได้ไหม
อร่อย อยู่ในไหน อยู่ในตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตลาดเมืองใหม่
ตลาดเมืองใหม่
อำเภอละแมนะ
นี่แล้วก็หกสิบเก้าบาทรวมน้ำแล้วด้วย มีเก๊กฮวย มีชามะลิ
เฮ้ยคนอะไรตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาแล้วสวยเลยแล้วก็ชุดเดิมด้วย
ตาวิงมาก ตอนนี้เราข้ามกลับมาฝั่งชุมพรแล้วนะคะ ก็เมาเรือมาก แวะกินข้าว อันนี้ชื่อร้านว่า
น้องใหม่ค่ะใส่พริกใหม่
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้คือ
อาใส่พริก
เมนู
ยำหอยนางรม
เมนูยำหอยนางรมกระถินสับมาแล้วไม่ต้องเคี้ยว
จะแซ่บบอ กลับไปซื้อที่หลังสวนเป็นไงคะ
อืม
อร่อยลาว
อืม
อร่อยแล้ว
แต่อร่อย